มาดูผลงานครับ ขุดตอเมื่อวานครับ นี่เจอตอครับ เอา ถือไว้ด้วย ไปยังก่อน
ขึ้นรถไปด้วยไหม
โอ้ยรถไมคโครตัวยกขึ้นไมคโครยังไงสิไปยกขึ้น
นี่ก็หา10 โลคุณเตือน
หมดแล้ว
4-5 เส้น
นี่ครับ
งอเลย เบาได้
ปีนขึ้นมากสิทุกคน ตะแคงขึ้น
จะว่าค่ายังบุก
โอ้ยมาลุงตุงนาง แข้งเห็นสิ ยังค่อยเห็นชัดแต่จับซื้อนี่ไหมจับตรงนี้ ตะแคงขึ้น หนักไหม พอ
ลูกออกพอดี
ท่านี่แหละฮะ นี่ครับ
พอดีดีไม่เป็นลูก
ดูมันบิด มันเบี้ยวไปหมดเลย ถ้าจะซ่อมยังไงวะเดี๋ยว
ไม่ต้องดัดยังไงต้องไปหา
ปล่อยลงเดี๋ยว ปล่อยลงล่างหมด ทิม
มันงอ
ออกนักตีน นี่
มันงอมันเป็น
มันบิดครับ
ขวด
เนี่ย
สวย
ตัวนี้มันบิดไปเลยนะ ตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้บ่อยู่ครับ ตัวนี้ไปครับ ถ้าจะซ่อมก็คือต้อง
ตัดออกตัวนี้แล้วเผาออก
งัดขึ้นมา งัดตัวนี้คืนมาแล้วมันจะคืนให้เราไหม
อีกขึ้นได้จังไดล่ะเล็กนะ
ปันนี้
จักนิ้ว3 นิ้ว
มันเอียงครับโพด ตะแคงเกินไป องศามันเกินโพด เราก็ตักต้านดินพร้อมครับ เพราะว่าไอ้มันพับเข้ามาแล้วมัน พับไปตามมุ้งกีครับ พับไปตามมุ้งกีเลย แล้วมันต้านดินครับทีนี้ ขุดไม่ไหว
ดัด
ก็เลยบอกให้สารวัตรถอดออกครับเมื่อวานนี้ครับ
ดัดมัน
เมื่อเช้านี้ครับ
จริง โอ้มีว่าเปิดไฟเห็นงานเลย
อ่ะโอเค ยังไม่ทันได้ทำคลิปให้พี่น้องชมกันนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ แทกเบิดมือครับเมื่อวานหาข้อสรุปนะครับในการขุด ยังไม่ลงตัวครับเมื่อวานนี้ ตอนแรกว่าจะขุด ตรงสระเก่านะครับ ขยายออกนะครับ ทีนี้ไปดูแล้วมันไม่ได้ครับไม่ไหวเพราะว่า มันเป็นขี้โคลนขี้โคลนไม่ ขี้โคลนแต่ว่ามัน ลงไปข้างล่างเป็นหินครับมันเจาะไม่ได้อีกครับ ความลึกไม่ได้ครับ ไม่มีดินที่จะมาทำคันคูครับผมก็เลย ขยับขึ้นมาใหม่นะครับขยับขึ้นมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็ยังมีอุปสรรคอีกนะครับ ไปโดนหินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังได้ลึกกว่าตรงนั้นอยู่ครับ ตรงนี้ แจ้งให้ท่านผู้ชมพี่น้อง ตอนนี้ ปีกข้าง เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ ปีกข้าง <laughs> สารวัตรงัดต่อว่าเหนือ ย่องว่าแข็งแรงเนี่ย <laughs> เจอกับต่อดังโพ้มาหนึ่ง
ไปเลย
สีกเลย ปลาคอยี่เจแวนเราได้ปลาคอยี่ไหม
เพิ่นย่างมาหาก่อนแหมพี่น้องมันบ่เห็นแหม ฉันเดินมาฉันเอาน้ำลงมาให้ ผู้ชายเขา เรียกว่ามันตายมันบ่ทันได้ตายมันอยู่ในคลองน้ำอยู่
ไป คือได้มันแท้
ตัวซ้ำแขนนะ ครึ่งโลอยู่6 ขีด
ตัวเดียวบ่
มันก็มีตัวเดียวเพิ่นบ่เห็นแหม
แต่
เพิ่นมาหาหลายคนแล้วเพิ่นบ่เห็นแหม เพิ่นเบิ่งแต่คลองข้างใต้เพิ่นบ่เบิ่ง ที่แรกว่ามันตาย
ต้มสวยอีกตัวนี้ จับเบิ่งดูล่ะจับเป็นบ่ล่ะ
มันยังหลายอยู่เด้ ข้าม
<laughs>
นี่ก็กูเลยจับให้ จับแล้วล่ะมันบ่มีน้ำล้าง จับอยู่
โดดออกได้กินบ่ล่ะ
มันอยู่เทิงบวกยางมาพอพอดี <laughs> ตาดีเลยได้ อายมันไม่ได้
เอาโชเฟอร์ พอดีครับผมเสี่ยเอ็มมาได้เมียอยู่แถวนี้ครับ <laughs> มาได้เมียแถวนี้ครับก็เลยให้เสี่ยเอ็มมาโซโล่ฝีมือซะหน่อยนะครับ ลองใส่สมองซอยกันครับพี่น้อง เพราะว่างานนี้ทอย มหาศาลครับ ทอยแบบทอยโพดทอยเหลือเลยแหละครับพี่น้อง คุณอ่ะถ้อย ไปถมสาผมครับ ลูกนี้20 คูณ 45ครับ 20 คูณ 45ครับ นี่ครับเป้าหมายมาถึงตรงนี้ครับเนี่ย ถึงตรงนี้พอดี คือเราจะต้องเอาดินมาสร้างคันคูตรงนี้ครับ สร้างคันคูตรงนี้ครับ นี่ปัญหาของหน้างานแต่ละพื้นที่ครับ แต่ละหม่องครับ แต่ว่าบ่อเมื่อกี้นี่ค่อนข้างราบรื่นอยู่ครับ ไม่ค่อยมีปัญหาครับ ยังพอได้ครับยังพอได้ ทางนี้มันห้องอยู่ดีกว่ากัน เออ เร่งแห้งๆก็ได้ เร่งขึ้นอีกก็ได้ มันไปจับตรงไหนเดี๋ยวนี้ เบิ้ง มันเร่งตรงไหนเร่งพุ่นแม่พุ่นแม่อันตัวนึงอีกอันตัวนึงอีก ตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ว่ารวมเครื่องเสียงตัวนั้นมันบ่เกี่ยว <laughs> โอ้ย เงือดไหล <laughs> เครื่องดื่มให้ด้วย อัดฉีดจักบาทด้วยอัดฉีดจักบาทด้วย อัดฉีดอัดฉีด <laughs> ดูสไตล์ของการขุดของเสี่ยเอ็มครับ สายวับสายวับ พี่น้อง กับคนขับบ่คือกันนี่ครับ ฟันหมดแล้วครับ เจอหินครับ พระอาจารย์พระครูครับ มาดู ไม่สามารถลงได้อีกครับ ได้ประมาณนี้ครับ อิหยังวัด มันอยู่ไส มันคือมาอยู่พี้ได้
มันหลายอยู่ในป่าเนี่ยค่ะ
ฮะ เอามาเบิ่งดู เอา กบมันเขียดมันคากแล้วเนี่ย บางทีนะ เอา มันอยู่ไหน คือมาอยู่ในนี่ได้
อยู่ข้างโคก
ฮะ เอา มันมาอยู่พี้ เอา กูเงิดเด้อบัด <laughs> สารวัตรได้กบครับ ได้กบ ได้กบ <laughs> อิหยัง เออ หิน สามารถลงต่อได้อีกครับ